สวัสดีค่ะ เราจะมา
คุณออมคุณรู้แล้วใช่ไหมฮะว่าผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกยังไง
พาถ่ายคลิปยาว ใช่หรือไม่
คุณคุณคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ใครที่เข้า
อยากบอกอะไรเขาไหมฮะ
มาดูคลิปนี้แล้ว
เมื่อกี้คือความรู้สึกที่เขาอยู่ต่อหน้าศพคุณพ่อคุณเมื่อสี่สิบ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ปีที่แล้วถูก
รับความรู้สึกไม่ได้
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ติดเต็ม หายใจไม่ออกเอ่ย
เราจะมาให้ดูหนัง
แล้วก็ต้องขอขมาขออโหสิกรรม
ไป
ขอเป็นตัวแทนของครอบครัวแก้วที่
นี่นะครับ โอ้โหย
เคยล่วงเกินเขาแล้วก็ทำร้ายจิตใจเขา จนถึงขั้นที่ทำให้เขา
มันเรียกว่าหนังผีนะคะ
เป็นในสภาพแบบนี้
คนอวดผี
คนอวดผีค่ะ มันคือคนอวดผีค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือคน อวดผีค่ะ มันโฆษณา
จบครับ
โฆษณา
อยู่นะ สวัสดีค่ะ
ใครที่รู้คลิปนี้แล้วอ่ะ ขอเรียกคุณแพมก่อนค่ะ คุณทุกคนในห้องยี่สิบ แปดยี่สิบเก้าคนเลย
ขอเลือกคนที่อยู่ในห้อง
คุณลินลดา
หนูก็คือ ไอดินนะคะ ไอดิน
อืมมันเป็นไร
ไอดินนะคะกับอินดี้ค่ะ คนสุดท้ายที่ชอบทำ
ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ